บ่าวทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนปุ้ยนี่ นี่คือมังกรที่บ่าวทองอยากเห็นแบบเต็มหูเต็มตาของตัวเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มายืนมาได้สัมผัสโดยตัวจริงกับตัวเอง เคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่โทรทัศน์เวลาเขาเจ้าจัดงานพี่น้องโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆแต่ตอนนี้บ่าวทองได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
สุดยอดอีหลีพี่น้องได้มาเห็นเต็มตาและเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนมื้อนี้ก็มากับบ่าวโบพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวโบพาบ่าวทองมาทุกคน
โอ้ยสำบายดีเอฟซีบ่าวทอง
ปุ้ย
แต่ใครจะได้มาเห็นไอ้ทองนี่
แมนก่อนอื่นนะบ่าวทองก็ขอขอบคุณขอบใจบ่าวโบที่พาบ่าวทองมาทุกที่
โอ้ ป้าได้ผมบอกไง
นี่แมนจังหวัดสุพรรณบุรีนี่บ่าวทองอยากมาแต่โดนแต่ว่าก็ได้มาหลายเที่ยวแล้วแต่บ่เคยแวะบ่เคยมามาชมเนาะพี่น้องมาเวียงมางานมื้อนี้ก็มีโอกาสบ่าวโบแล้วก็พามาเที่ยวมาชมเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามเช้าๆแล้วทุกคนโอ้โหไปเดี๋ยวบ่าวทองก็สิขับกล้องให้ทุกคนชมเบิ่งนำบ่าวทองเนาะพี่น้องอู้ตื่นเต้นแฮงอีหลีทุกคนว้าว
ตื่นเต้นอยู่ไป
แม่น
ไอ้ทองจะเบิ่งด้านในไอ้ทอง
นี่พี่น้องเอ้ย
บ้านมังกรไอ้ทอง
ฮะ
มีหมู่บ้านมังกรนั่นเป็นนี่
เออมันมีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยนี่แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเป็นอ่าวัดจีนมั้งนี่พี่น้องเอ้ยอุ้ยมังกรบ่าวทองเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะทุกคนมื้อนี้ก็ได้มาเห็นเต็มตาเลยโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆทุกคนเอ้ยสุดยอดอีหลีทุกคน
จะตื่นเต้นคือมาตื่นเต้นคักแน่ไอ้
เอาอีหลีอีหลีเพราะว่าบ่เคยมาบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในทีวีอีหลีได้นี่อีหลี
โอ้เนาะ
บ่ได้เว้าตัวบ่ว่าเว้าเว้าเล่นนะนี่เว้าอีหลีเว้าจากใจขนาดเด้นี่
เอาเดี๋ยวให้บ่าวทองไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวบ่าวโบสิพาบ่าวทองไปอีกเบิ่งถนนก่อนไอ้โฟกัสที่ถนนไอ้ไปถ่ายคลิปได้เด้อ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวบ่าวทองก็สิเลาะเบิ่งอ่ามังกรพี่น้องปู้สุดยอดอีหลีทุกคนเลย
มากคักเนาะจ้ะนี่เนาะ
คักคักคักอุ้ยนี่เคยเห็นแต่ในทีวีเวลาเขาจุดเขาเจ้าจุดพลุนี่แหม
โอ้
ยามกลางคืนนี่งามงามโอ้ยสิมีโอกาสสิได้มาเห็นอยู่บ่เนาะมื้อนี้ได้มาเห็นสุดยอดอีหลีโอ้โห
อันนี้คือว่าไปฝันเลยวะ
เหมือนกับนอนฝันแต่ตอนนี้บ่แม่นฝันในตัวจริง
โอ
มาเห็นแบบ
้
เต็มตาตัวจริงพี่น้องเอ้ยที่เต้นแห้งอีหลี
นี่แหละคือประเทศไทยไอ้ท้องเอ้ยประเทศที่บอกได้เลยว่าเสรีเฮาสามารถเดินทางไปไสก็ได้แน่ท้อง
แมนแมนแมน
ก็ดีใจเลย
ป้าโทพี่น้องนี่อันนี้คือทางเขาเลยทุกคนทางเขาเขาเจ้านี่อันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องเอ้ยป้าโทนี่พี่น้องส่วนทางนี้นะพี่น้องก็จะมีอ่ากังหันน้ำป้าโทท่านผู้ชมเลย แล้วก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านมังกรว่าซั่นนี่พี่น้องหมู่บ้านมังกร หมู่บ้านมังกรสวรรค์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้โหอลังการขนาดพี่น้องเอ้ยบ่าวทองดีใจหลายดีใจแฮงที่ได้มาสัมผัสมาชมศาลหลักเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวทองอยากมาแต่ดนแต่ว่าบ่าวทองก็บ่บ่มีโอกาสสิได้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเห็นเต็มหูเต็มตาเนาะทุกคน ถ้ามายามค่ำยามคืนนะพี่น้องก็น่าสิงามน่าสิอ่าอลังการเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยามบรรยากาศยามเช้าๆเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้ปาโทพี่น้อง ดีใจหลายดีใจแฮงโอ้ยสุดยอดอีหลีทุกคนเลย ยิ่งใหญ่อลังการขนาดใดที่ว่าบ่าวทองได้เห็นในทีวีเนาะพี่น้องที่เขาถ่ายทอดสดเนาะเวลาเขาเจ้าจุดพลุเวลาเขาจัดงานสวยงามอลังการมากๆทุกคนเลย อันนี้ขนาดกลางวันนะถ้ากลางคืนมันสิสวยงามขนาดใดเนาะทุกคน นี่เบิ่งเดินหม่องที่เขาเจ้าจอดรถเนาะพี่น้องกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีนะทุกคน กว้างใหญ่อีหลีเอาหลอพี่น้อง สุดยอด นี่ส่วนทางในนะทุกคน แต่ว่าบ่าวทองบ่กล้าเข้าไปข้างในเนาะทุกคนบ่าวทองก็สิยืนอยู่ด้านนอกอยู่รอบๆนอกเลยอะทุกคนเอ้ยเบิ่งแล้วแต่ว่าบ่ได้เข้าไปข้างใน
ไปเข้าข้างใน
เออ
เอาท่านเดี๋ยวสิพาจะไปเบิ่งไปเบิ่งถนนมาที่นี่
ไป
ไปไปเบิ่งถนนมาท่อง
ไปเบิ่งถนนจังหวัดสุพรรณบุรีต่อพี่น้องเอ้ย
งามหลายมังกรไปไป
ปู้พี่น้องมังกรใหญ่สุดยอดพี่น้องได้มาแล้วศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสุดสุดยอดสุดยอด ไปพี่น้อง ได้เห็นสมใจได้เห็นแบบเต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีเมืองสุพรรณบุรีนี่คือไฮไลท์ที่บ่าวทองอยากมาอยากสัมผัสได้มาเห็นเต็มตา แต่ว่าบ่ได้เข้าไปข้างในพี่น้องเอ้ยอยู่รอบๆนอกนี่ก็ชื่นอกชื่นใจทุกคนเลย
ก็เข้าใจแล้วนะไอ้เนาะความใฝ่ฝันอยากจะมาเห็นสถานที่ที่เราใฝ่ฝันอยากจะมา
แม่น
ก็เข้าใจความรู้สึกอ้ายนะว่าอ้ายตื่นเต้นแล้วก็ดีใจโอ้ยพี่น้องเอ้ยเข้าใจความรู้สึกอ้ายทองแหละว่าเราเราตื่นเต้นเราเป็นจั่งใด
ตื่นเต้นแฮงอีหลีได้ได้โอ้โหอยากมาแต่ดนแต่นานแหละทุกคนเลยเคยเห็นแต่ในทีวี
เออก็คือบ่มาซั้น
เอามาจั่งใดก็บ่มีโอกาสสิได้มานี่แหละ
โอ
อันนี้ก็
้
มาโดยเวียกหน่วยงานนั่นแหละ
เนาะอ้ายเนาะ
อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี บ่าวโบแล้วก็พาแวะ มาชม
อยากให้เจ้าเห็นอ้ายเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศนี้ไปอวดคนอยู่บ้านเฮาแหน่
แม่นแม่นแม่น แม่นเพราะว่าอันนี้
อวดหมู่เพื่อนแหน่
อืมอันนี้คือสิ่งที่ใฝ่ฝันอีหลีอีหลอเด้นี่ เคยเห็นแต่โดนแล้ว เห็นแต่ในทีวี โอ้โฮ
โอ้ยเนาะ
มื้อนี้ก็ได้มาเห็นเต็มตาแล้วทุกคนเลย
ดีใจนำไอ้ทองเด้ได้เห็นสถานที่สวยงามของจังหวัดสุพรรณนะฮะ
อืม สวยงาม แม่น
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมครับพิสูจน์ว่าบ่าวบวกกับบ่าวทองนี่สามารถเดินทางไปหลายๆหลายๆจุดของประเทศไทย
แม่น
นะท่านผู้ชมนะถ้าเราไปถูกต้องตามกฎหมายถ้าเราไปถูกต้องตามระเบียบของบ้านเมืองเพิ่นเนาะไอ้ทองเนาะบ่สร้างความเดือดร้อนก็แนะนำให้น้องๆว่าเด้อถ้าอยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยต้องมาถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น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 
ก็ถือว่าทักทายสวัสดีครับนะยกมือสวัสดีครับให้คล่องเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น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 
บ่เฮ็ดผิดกฎหมายบ้านเมืองเนาะพี่น้องเอ้ยอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นในสถานที่และจะมีความสุขว่าประเทศไทยมีอีกหลายอย่างที่เราจะเรียนรู้เอ้าอ้ายเป็นจังไดนี่ต้นไม้ก็มีนี่
ต้นไม้ก็มีพี่น้องเอ้ยอันนี้คือในตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนเลยโอ้โฮพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่คือบรรยากาศแบบสดๆแม่นสดๆยามเช้าๆนะทุกคน
สดๆเลยว่ะ น่ะบิ๊กซีอ่ะเห็นบิ๊กซีบ่
มีบิ๊กซี
สุพรรณบุรีเด้นี่อ้าย
แม่นที่จริงอะที่จริงน่ะก็มาหลายรอบอยู่สุพรรณบุรีแต่ว่า บ่าวโบ้เราพาไปแบบอยู่ขอบๆแม่น
ไปทาง ทางถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์
แต่บ่ได้เคยมาในเมืองจักเทื่อ
ได้นะ
ปุ้ยมื้อนี้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นมังกร
ดีใจอีกแล้ว <laughs> โอ้ย
อันนี้ขนาดเป็นกลางวันนะว่าว่ากลางคืนน่าสิสวยงามกว่านี้เดะข้อยว่า
เพิ่นจะเปิดไฟเนี่ยตกแต่งและมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหอชมเมือง
เออ หอชมเมือง
จังหวัดสุพรรณบุรีอ้าย
โอ้
นะ
โอ้แสดงว่ามันก็มีมีหลายที่มีหลายหม้องหม้องท่องเที่ยีวเด้เนาะประจำจังหวัดเนาะ
ม มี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  มีสถานีรถไฟนำเด้
โอ้
นี่เห็นบ่อ้ายมีอ่าสิ่งที่เป็นของโบราณเก่าแก่เป็นเจดีย์เห็นบ่อ้าย
แม่นติ
เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อยู่เด้
โอ้เจดีย์เก่าแก่อีหลีเด้อนี่จังหวัดสุพรรณบุรีป๊าดโธ่
ขวามือบาวบูนะ เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ คือเจดีย์ทุกคนเด้โอ
อืม ได้เห็นหลายๆอ้ย่างเนาะอ้ายเนาะ
ยถือว่าเป็นบุญเป็นบุญตาอีหลีเด้ที่ได้มาเห็น
เป็นบุญตา โอ้
อ่า ของดี
นี่นี่นี่วัดอันนี้อ้ายเคยมาบ่
ๆบ
วัด่ป่าเลไล
บ่เคยมาเดะ
อ้าวบ่เคยมาอีกแล้ว
อะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเว้าอีหลีเดะเป็นครั้งแรกเดะนี่นะมานี่
อ้าวนี่วัดป่าเลไลเด้ออ้ายชื่อดังเด้นี่
ป๊า ดน่าจะเป็นอ่าวัดชื่อดังมั้งเนี่ย
นี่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 
วัดป่าเลไล
อ้ายนี่
ป๊าดโธ่ท่านผู้ชมเอ้ย
เมืองขุนแผนเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ขุนแผน
อ้าวขุนแผนอยู่นี่เด้
โอ้
นี่วัดป่าเลไลวรวิหารเนี่ย
สุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเลย
นี่พาให้มาเบิ่งนี่อ้ายถามเลยว่าวัดป่าเลไลอะคนหูจักบ่เลยนี่
โอ้มันเป็นวัดอ่า
ฮะ
ขุนแผนบ่
บ่แม่นวัดขุนแผนแต่ว่า
โอ้แม่นวัดขุนแผน
ขึ้นชื่อว่าสุพรรณนี่คือขุนแผนนี่วิหารนี่อ้ายนี่
ป๊า
พระวิหาร
โถวัด
หลวงพ่อโตนี่อ้าย
วัดกว้างใหญ่ขนาดทุกคนเลย
อืมพามาเบิ่ง
ใหญ่เป็นใหญ่
ให้อ้ายเห็นนี่เบิ่งนักท่องเที่ยวนะ
ป๊าโถนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลายเด้อโอ้โหอันนี้เป็น
นี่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 ชาวต่างชาติเบิ่งนี่
รถเมล์พี่น้องเอ้ยรถทัวร์เป็นคันเลย
รถทัวร์รถเมล์จังไดรถเมล์กับรถ โดยสารรับจ้างอ้าย
รถทัวร์เป็นคันเลยทุกคนเด้อเขาเข้ามา
แล่นตามสายทาง อ้ายเบิ่งนี่อ้ายเบิ่งนี่
เที่ยวมารับชม
นี่กราบนมัสการนี่
ป๊าโถ
นี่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 เบิ่งฝรั่งนี่เบิ่งฝรั่งนี่อ้าย
ฝรั่งทุกคนเด้ขนาดฝรั่งยัง้มาเบิ่งที่พี่น้อง
โอ เพิ่นมาเบิ่งนี่ นั่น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 ว่ะเพิ่นยืนเงยหน้าเบิ่งเลยล่ะ
ฝรั่ง โอ้ แม่นแบบว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปไปไปสิพาอ้ายลงไปเบิ่งอ้ายเอ้าก็ถือว่าได้ว่าคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบก็ถือว่าฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ
ปกปักรักษา แม่น
ท่านใดที่มาและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวทองก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวทองนะฮะสนับสนุนเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันเนาะ
แม่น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 
สำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
มาวิหาร